ด้านหลังไปหลังไปหลังพูดไปหลัง หลังหลังปูหลังหลังพิงไปด้านหลังเอาตัวก่อน อยู่ตรงนี้น้ำหนักอยู่ตรงนี้ เราใช้ตรงนี้ ใหญ่กว่านี้ได้ไหมมองไม่เห็นเลย โอ้ไม่ชัด หน้า หลัง ฮึ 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 และลง และลง และลงและลงเร็วขึ้นและลง ใช้ทั้งตัวอย่าใช้แค่อกฮึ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 ห้าหกเจ็ดมีขาและฮึ และฮึ และฮึ และฮึเร็วขึ้นและฮึ ฮึ ด้านซ้ายไป อก ลงเอาอกกันอกอย่าเพิ่งขา ฮึแข็งแรงได้ไหมฮึ ฮึ เร็วขึ้นป่ะ อันนี้เป็นขา เร็วขึ้น เร็วขึ้นเราจะเกร็งกล้ามเนื้อยากขึ้นเพราะมันเกร็งผ่อนเกร็งผ่อนแต่ว่า ต้องพัฒนากล้ามเนื้อแข็งแรงเพื่อที่จะได้เกร็งได้ คราวนี้เอาหลังกับขาพร้อมกันนะ ห้าหกช้าก่อนฉีดและฮึ หายใจออกแอส เร็วขึ้น โอเคเช็คข้าว กลับมานี้ ข้อเท้าไม่ค่อยแข็งแรงนะ โอ้โหเก่งนี้ไว้เก่งข้อเท้าไว้ หยุด ยก ลงถ่ายน้ำหนัก ด้านซ้ายบ้างสิ สองขาพร้อมกันสิ ลองค้างไว้สิ ค้างไว้ ค่อยๆผ่อนลง ห้าหกเจ็ดขึ้นใหม่ที่ one ห้าหกเจ็ดผ่อนลง one two three four พัก five เตรียมขึ้นที่ one ค้างไว้นะ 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 ขึ้นมา ค่อยๆตึงเข่าขึ้นมา เข่าตึง งอ ยังไม่เอาส้นลงนะ ยืดขึ้น เข่าตึง ตึงสุดๆ ส้นเท้าลง ปิดเข้า ส้นเท้าหากัน เข้า ลงเบลส์เข่าแค่ลงจังหวะเฉย ให้ลงจังหวะเฉยอ่ะ นี่นับลงใช่ไหมลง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 ลองนับขึ้นบ้างสิไปขึ้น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 ข้างหน้าดูข้างหน้าสิหน้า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  เขาหน้าใช่ไหมเขาหน้าเขาหน้าเขาหลังสิ ข้างหน้าสิป้า กางขาสิคือ มันมีอะไรบ้างหน้าและหลังไปตามธรรมชาติ ปล่อยตัวอย่าเก่งใช้หน้าอกอย่าหน้าอย่างเดียวเดี๋ยวเป็นอย่างนี้ ไปทั้งตัวโอเค นั่งลง ขยายที่ ขยายที่
เปลี่ยนกางเกงเหรอดีจัง
ขยายที่หน่อยเร็ว
ก็ร้อน รัดก้นหน่อย ก็ร้อน
เปิดทางนี้นะครับ
เขาเขาก็ร้อน
นอนลง ชันเข่าขึ้น
ว่าไป
เห็นไหมหนอ มือหลังหัวครับ ยกขึ้นนิดนึงยกแล้วลงแล้วยกแล้วลง ยก ลงเก่งหน้าท้อง ลง ขึ้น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  ทำเร็วขึ้นป่ะขึ้นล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 ะขึ้น มือขวาไปทางซ้าย สอง สิบยกตัวเฉียงแตะ แตะข้างข้างเข่ากลางขาครับน้องผู้หญิงคนไหนไม่ได้กางขา
เวกลางขา
ยกให้หลังขึ้นมาจากพื้นนะให้หลังขึ้นมาจากพื้นนะ
โอเค
โอ้เย่
โอเค ใครกินมาเยอะ
ยกขาขวาขึ้น มือขวาแตะก่อนป่ะแตะแล้วแตะแล้วแตะเปลี่ยนมือด้วยครับข้างซ้ายแล้วขวา ซ้ายมือกลับมาหลังผมเหมือนเดิม ขาตึงได้ไหมอยากเห็นขาตึงๆ
อ้าว
ข้างซ้ายลอยอยู่ห้าหกแตะซ้ายก่อนซ้ายแล้วขวาแล้วซ้ายแล้วขวา อีกหนึ่งเซตไป ยกตัวขึ้นสูง สองขา ขึ้นแตะ แตะ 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 ยก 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 ยกค้างไว้ ยกตัวด้วยจ้า ตัวลง
โอ้โห
ปั่นจักรยาน ค่อยๆวางตัวด้านข้าง ยกสามข้างครับหัวข้าง มือแตะเท้ายกขาขึ้นช่วยนิดหนึ่ง อึ๊บ สับมือไปด้านซ้าย
อ่ะ
ยกตัวเยอะๆยกตัวเยอะๆใช้สี่ข้าง
อ่ะ เย่
ยกขาด้วยมือเอาขาขยับ เปลี่ยนทิศ ยังไม่มีมือ
พี่ไปข้าง
มีขาและมือเจอเจอกันไปแตะ แตะ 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 นอนแผ่ล้าเลย
โอ้โห
เข่าขึ้น เข่าปลายเท้าแหลมชี้หากระจกด้านหน้าตั้งเข่าขนานกับพื้นขาคู่กันไว้ฮึบตัวขึ้นไปหาปลายเท้าวูฟ ไม่ไหว
เออ
โอ้ยกขาไว้ เราจะรอจังหวะเพลงจะมา ใกล้ๆกันไว้ก่อนกอดเข่าไว้ก่อน ต่อไปจะทำอย่างนี้นะครับ ค่อยๆ landing ลง
โอ
แต่ค้างไว้
้
แล้วตบ แล้วขึ้นมาพัก
โอ้โห
จะไม่มีการเอาขาลง five six landing ช้าช้า แขนแขนตึงด้วยแขนตึงด้วย สองสองสามสี่ห้าหกขึ้นกอดเข่า ห้าหกเจ็ดลงไป อีกแบบหนึ่งแรงแรงๆห้าหกเจ็ดขึ้น ห้าหกเจ็ดสี่แปดนับไป สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสาม
ไม่ไหวแล้ว
สี่
ตายแล้วเด้อ
ห้าหกเจ็ดกอดเข้า อย่าเพิ่งเอาขาลงอย่าขาลงอย่าลงนะอ๋ำอย่าลง จับข้อเท้าตัวเอง หา balance